สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงตัวอย่างที่ 2 ของหนังเรื่อง Morbius นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับหนังเรื่องนี้ครับอยู่ในจักรวาลของ Sony Spider-Man Universe ครับหรือจักรวาลของตัวละคร Spider-Man ของทาง Sony Picture เขานั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีครับว่า Spider-Man นั้นคือตัวละครตัวหนึ่งของ Marvel และ Sony ก็ได้ครอบครองลิขสิทธิ์ไปครับ ซึ่งก็ทำให้เราได้เห็นตัวละคร Spider-Man เนี่ยที่มีการ co กันระหว่าง Sony กับ MCU ปรากฏให้เราได้เห็นตั้งแต่หนังเรื่องกัปตันอเมริกา Civil War นั่นเองครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับตัวละคร Spider-Man เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในจักรวาลของ MCU อีกต่อไปหลังจากเรื่องราวของ Spider-Man No Way Home ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ชมตัวอย่างล่าสุดของหนังเรื่อง Morbius นะครับ ก็ทำให้เราได้เห็นเบาะแสต่างๆ ที่มีความเชื่อมโยงกับจักรวาลของ The Amazing Spider-Man รวมถึงจักรวาลของ Marvel Cinematic Universe นั่นเองครับ เจเรต เลโตนะครับ รับบทเป็นดรไมเคิล มอร์เบียสนะครับ นักวิทยาศาสตร์ที่มีปัญหาในเรื่องของโรคเลือดของตัวเองครับ ที่เขาเนี่ยต้องหาทางรักษาให้ได้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับ เมื่อเขาค้นพบการรักษาในรูปแบบที่เขานั้นเนี่ยกลายมาเป็นแวมไพร์ครับ ซึ่งหลังจากที่เขาได้พลังอำนาจมาจากเหล่าค้างคาวนะครับ ก็ทำให้เขาได้หายจากอาการนี้ครับ แล้วก็มีความสามารถเหนือมนุษย์ แม้ว่าร่างกายของเขาจะต้องกระหายเลือดอยู่ตลอดเวลานะครับ จนทำให้เขานั้นต้องเปลี่ยนร่างตัวเองให้เป็นแวมไพร์ตามที่เราเห็นในเรื่องนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของความเชื่อมโยงของหนังเรื่อง Morbius นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะมีความเชื่อมโยงกับ Spider-Man ทั้ง 3 เวอร์ชันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันของแซมไรมี่ เวอร์ชันของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ แล้วก็เวอร์ชันของ Tom Holland นะครับ โดยตัวอย่างแรกของหนังเรื่องนี้ที่ปล่อยออกมาในช่วงต้นปี 2020 เนี่ย เราก็จะได้เห็นการปรากฏตัวของ Vulture ที่แสดงโดย Michael Keaton ที่ปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง Spider-Man Homecoming ฉบับของ Tom Holland ครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยทำให้ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นอยู่ในจักรวาล MCU ครับ แต่พอในตัวอย่างแรกครับมีการปรากฏภาพของ Spider-Man ที่อยู่บนผนังของตึกแล้วก็มีตัวอักษรเขียนว่า Murderer เนี่ยนะฮะที่แปลว่าฆาตกรเนี่ยกลับกลายเป็น Spider-Man ฉบับ Peter Parker ของโทบี้แม็กไกวร์นั่นเองนะฮะแต่พอมาดูตัวอย่างนี้ครับตัวอย่างที่ 2 นี้ สิ่งที่เห็นชัดๆก็คืออาคารของ Oscorp ที่มีโลโก้ของ Oscorp ปรากฏอยู่นะครับ ซึ่งโลโก้นี้เนี่ยเคยปรากฏให้เราได้เห็นในแบบเดียวกันของหนัง The Amazing Spider-Man ในแบบฉบับของ Andrew Garfield นั่นเองฮะนอกจากนี้เนี่ยโลโก้ของหนังสือพิมพ์ Daily Bugle เนี่ยนะฮะก็เป็นโลโก้หนังสือพิมพ์ที่เหมือนกับตัวอย่างของหนัง Venom ภาค 2 ครับ และถ้าเราสังเกตดีๆบนหนังสือพิมพ์ด้านบนสุดเนี่ยนะฮะก็มีการพูดถึง Rhino และก็ Black Cat ครับที่เคยปรากฏครั้งแรกใน The Amazing Spider-Man ภาค 2 นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าการกำเนิดขึ้นของ Multiverse ที่เกิดขึ้นในจักรวาลของ MCU เนี่ยส่งผลให้แต่ละจักรวาลของทาง Spider-Man เนี่ยสามารถมารวมอยู่ในที่เดียวกันได้นะครับ ซึ่งในตัวอย่างที่ 2 ของ Morbius เนี่ยบ่งบอกชัดเจนให้เราได้ทราบว่าการมีอยู่ของ Multiverse ส่งผลกระทบยังไงต่อจักรวาลนั่นเองครับ ซึ่งเราจะได้เห็นความชัดเจนนี้จากหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home และก็ส่งผลต่อไปยังหนังเรื่อง Morbius ด้วยก็เป็นได้นะฮะ ก็เป็นว่าเป็นที่แน่ชัดแล้วครับว่าจักรวาลของ Sony หรือ SSU ที่เราเรียกเต็มๆว่า Sony Spider-Man Universe เนี่ยนะครับ จะต้องเป็นอะไรต่อไปที่แผ่ขยายอาณาจักรของเขาต่อไปครับ ไม่ว่าจะเป็น Venom Morbius หรือแม้แต่ Kraven the Hunter ก็มีข่าวออกมาว่าเราจะได้ชมหนังเรื่องนี้ครับ แล้วก็การที่ Spider-Man ใน MCU นั้นจะไม่ได้ปรากฏให้เราได้เห็นอีกต่อไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ 2 สตูดิโอที่เขามีการตกลงกันว่าจะเอา Spider-Man กลับมาอยู่ใน MCU อีกเมื่อไหร่ หรือเราอาจจะไม่ได้เห็น Spider-Man ที่อยู่ในจักรวาลของ MCU อีกต่อไปก็เป็นได้นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าทาง Sony Pictures จะเอาไปเล่นเองทั้งหมด สังเกตได้จากแอนิเมชันเรื่อง Spider-Man Into the Spider-Verse ที่เขาทำแล้วก็ประสบความสำเร็จ Venom เขาก็ประสบความสำเร็จ รวมถึง Spider-Man ที่เขามีอยู่ ตั้งแต่ฉบับของแซมไรมี่เองรวมถึง The Amazing Spider-Man ของ Andrew Garfield เองเนี่ย ก็สามารถไปต่อยอดในอนาคตได้ครับ ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบครับ การผลิตหนังเรื่องนี้เนี่ยเสร็จสิ้นลงไปแล้วก่อนการแพร่ระบาดโควิด -19 ด้วยซ้ำครับ แต่เนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 จึงทำให้หนังเรื่องนี้ต้องเลื่อนออกไปนะครับ จนทำให้เรานั้นจะได้ชมหนังเรื่องนี้ในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ครับ ก็เหลือระยะเวลาอีกประมาณ 2 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็ประมาณวันที่ 28 มกราคมปีหน้าครับ เราจะได้ชมหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งคลิปต่อไปเนี่ยนะครับ Akara Channel ก็จะมีเจาะลึกตัวอย่างของหนังเรื่องนี้ ให้กับทุกๆคนได้ชมกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนั่นเองครับ ซึ่งถ้าใครนะครับมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอย่างของ Morbius ตัวอย่างนี้นะครับ ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ